อ้าว บ่ไกลละแถม1 กิโลแมว เห็นต้นผึ้งแล้ว เครื่องป้องกันนี่ก็มีเสื้อ3ตัวเอว3ตัว มีหมงคิดค้นขึ้นมาโดยภูมิปัญญาของเจ้าบ้านเขานี่ละ สิ่งที่ห้ามอู้เวลาลงขึ้นไปเนี่ยตรงนั้นมันยากนะ จะไปเอามาเอาอย่างนี้มันต้องพูดถ้าพูดอย่างนั้นมันเป็นลางบ่ห้ามพูด การตีผึ้งนี่ก็ไม่ใช่ว่าทำได้กันทุกคนจะทำได้มันต้องใจทุกส่วนประสาทของร่างกายของเขาเนี่ยที่เขาเอามาทุกปีเนี่ยก็คือมันสอนเขาไปในตัว นี่บางคนบอกว่าเนี่ยน้ำผึ้งปลอมผมอยากให้มาดู เนี่ยใช้มือกวาดแบบนี้ก็ได้ครับมาแล้วครับตอนนี้ผึ้งแตกรังแล้วครับ พอแล้วลงมาเลย มาทำ เร็วเลย
เลือกฝังเล็กในครับ
ในของอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้ววันนี้ได้เท่าไหร่คะ
คิดว่าไม่ต่ำกว่า50 โลนะ พูดถึงอันตรายนี่นะบอกได้เลยว่า อันตรายสุดวันไหนเนี่ยถ้าลุงพลาดเนี่ยนะลุงก็หมดสิทธิ์ที่จะมานั่งโอ้ยอย่างลุงขึ้นเนี่ยมันมีเขี้ยงคือขึ้นด้วยตัวเปล่าการไว้เนื้อเชื่อใจกันซึ่งกันและกันเนี่ยทั้งทีมงานละจะช่วยกันทุกคน น้ำผึ้งบ้านเราเนี่ยเป็นน้ำผึ้งที่บริสุทธิ์แล้วก็มีความหวานหอมก็จะแปลกกว่าน้ำผึ้งที่อื่นคือมีความเหนียวความหนืดของน้ำผึ้งเนี่ยอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของน้ำผึ้งที่บ้านเอียกของเรา